สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็จะเป็นคาบเรียนของวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมม.2/1 นะคะ เราจะมาเริ่ม ทบทวนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นการเขียนอยู่ในรูปของ a คูณ 10 ยกกำลัง n นะคะ โดยที่ a ของเราเนี่ย มีข้อแม้ว่า จะต้องมากกว่าเท่ากับ 1 แต่ต้องน้อยกว่า 10 ห้ามเกิน 10 นั่นเอง แล้วก็ตัวเลขชี้กำลังตรงนี้นะคะ ก็ที่เป็น n เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งจำนวนเต็มก็จะมีทั้งเต็มลบ 0 แล้วก็เต็มบวกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ จงหาผลลัพธ์ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือเราจะต้อง เอามาคูณกันก่อน แล้วก็เวลาตอบก็ตอบในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ตามเงื่อนไขที่เราทบทวนไปเมื่อสักครู่นะคะ มาเริ่มที่ข้อ 1 นะคะ4คูณ10ยกกำลัง3คูณกับ6คูณ10ยกกำลัง5เวลาเราทำเราก็จะเอาตัวนี้เนี่ย คูณกันก่อน4คูณ6นะคะ ตัวนี้ก็คือ10ยกกำลัง3กับ10ยกกำลัง5ฐานเท่ากันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาทำยังไงกันคะ เอามาบวกกันนั่นเอง4คูณ6ก็คือ24คูณอยู่กับ10ยกกำลัง3บวก5ก็คือ8ทีนี้เรามาดูตัวนี้ค่ะ a ของเราเนี่ยคือ24ซึ่งยังไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเราจะต้องทำ24ให้มากกว่าเท่ากับ1หรือว่าน้อยกว่า10คืออยู่ระหว่างเนี้ย ดังนั้นจะเขียนได้เป็นจาก24ก็จะเป็น 2.4 คูณอยู่กับ10เราจะเห็นว่าถ้าเราคูณกลับไปมันก็จะได้24เหมือนเดิมนะคะแล้วก็คูณกับ10ยกกำลัง8 10ตัวนี้ที่เราเขียนก็คือมี10แค่ตัวเดียวก็คือ10ยกกำลัง1ตัวนี้ก็จะเป็น 2.4 ฐานเหมือนกัน คูณกันเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันนะคะ ก็จะเป็น 2.4 คูณ10ยกกำลัง1บวก8ได้9อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะ ตอบตัวนี้ มาดูกันต่อเลยค่ะ ข้อ2นะคะ ข้อ2เหมือนเดิมเลยค่ะเริ่มจากตัวนี้ค่ะเอามาคูณกันก่อน เราก็จะจับกลุ่มให้มันก่อน 2.4 คูณกับ2ตัวนี้ค่ะฐานเหมือนกันก็คือเลข10ใช่ไหมคะให้เราเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน เอามาบวกกันลบ4 บวก 4 จากตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไรคะ 2.4 คูณ 2 อ่ะ 2.4 คูณ 2 2 4 เป็น 8 อ่ะ 2 2 เป็น 4 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือได้ 4.8 นะคะ ก็จะได้ตัวนี้ 4.8 10 ยกกำลังลบ 4 บวก 4 ก็เหมือนกับ 4 ลบ 4 ได้อะไรลูก ได้ 0 นะคะ 0 ก็จะเป็น 10 ยกกำลัง 0อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ตามเงื่อนไขหรือยัง ตัวนี้มากกว่าเท่ากับ 1 แต่ว่าน้อยกว่า 10 ใช่ค่ะ 4.8 แล้วก็คูณอยู่กับ 10 ยกกำลัง n ซึ่ง n เราเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนเต็มที่เป็น 0 นะคะ ก็จะตอบตัวนี้เลย ข้อต่อไปค่ะ เหมือนเดิมเราก็จะทำตัวนี้ก่อน เนี่ยจับตัวนี้มาก่อน ก็จะเป็น 2.5 คูณกับ 4ตัวนี้ค่ะ ฐาน 10 เหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ 2.5 คูณ 4 ได้อะไรมาทดตรงนี้ 4 5 เป็น 20 ทด 2 4 2 8 บวกทด 2 เป็น 10 จุดทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือ 10.0 ก็คือ 10 นั่นเอง ได้ 10 แล้วนะคะ 10 ตรงนี้ 10 ยกกำลังลบ 4 บวกลบ 3 ติดหนี้ 4 บาท แล้วก็ติดหนี้อีก 3 บาท ติดหนี้กี่บาทคะ ติดหนี้ 7 บาท ทีนี้มาดู ตามเงื่อนไข a ต้องมากกว่าเท่ากับ 1 แต่ว่าน้อยกว่า 10 แต่ตัวนี้เป็น 10 เราจะเปลี่ยนใหม่นะคะ จาก 10 ก็คือ 1 คูณกับ 10 ยกกำลัง 1แล้วก็คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 7 นะคะ ตัวนี้ก็คือ 1 10 ยกกำลัง 1 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 7 เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะตัวนี้ก็เหมือนเดิม 1 บวกลบ 7 ง่ายๆ เครื่องหมายต่างกันใช่ไหมคะ มันจะหักล้างกันเนาะ เอา 7 ลบ 1 ก็จะเหลือ 6 และทีนี้ลบมากกว่าก็ติดลบนะคะ นี่ก็ตอบแล้วนะคะ ตามเงื่อนไขนะคะ การเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มาดูแบบฝึกหัดของเรามีแค่ข้อเดียว มีแค่ข้อเดียว ดูตัวนี้เป็นการคูณ ให้เราเอาตัวไหนคูณกันก่อน นี่ตัวนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ค่อยจับกลุ่มตัวนี้ แล้วก็มาสังเกตว่า a ของเราเป็นไปตามเงื่อนไขไหม a ของเราต้องเป็นไปตามเงื่อนไขก็คือมากกว่าเท่ากับ 1 แต่ว่าน้อยกว่า 10 นะคะทำเสร็จแล้วถ่ายภาพส่งในกลุ่มแชทนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ